สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับภาคเรียนที่สองในวิชาพละศึกษานั่นเองนะครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ที่เราเรียนกันไปเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์เนาะเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมันยังไม่ ยังไม่หายไปนะครับ เราก็จะพบกันในชั่วโมงออนไลน์กันแบบนี้ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็เอาเข้าสู่ภาคเรียนที่สองแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับภาคเรียนที่สองนะครับ เราก็ยังใช้หนังสือแบบเรียนเล่มเก่านะครับ เล่มเดิมเลยนะครับ ก็คือหนังสือแบบเรียนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ตัวที่เราเห็นในสไลด์นะครับ ก็เป็นเล่มสีแดงนะครับ ก็คือเจ้าตัวเล่มนี้นั่นเองนะครับ เล่มนี้เลยนะครับ เรายังใช้เล่มนี้อยู่นะครับ ซึ่งเมื่อภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เทอมแรกเนี่ยที่เราเรียนกันไปเนี่ยเราเรียนกันในหน่วยที่ห้าและหกนะครับ ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับ กับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเป็นชั่วโมงแรกของภาคเรียนที่สองเนี่ยเราก็จะมาเริ่มต้นกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ ในหนังสือเราก็จะเหลือหน่วยสุดท้ายนะครับ ก็คือหน่วยที่เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยสามารถเปิดหนังสือเลยได้เลยนะครับ ไปที่หน่วยที่เจ็ดนะครับ ก็จะอยู่ในหน้า แปดสิบสอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดได้เลยนะครับ หน้า แปดสิบสอง เราจะเรียนไปควบคู่พร้อมกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ จะเป็นเรื่องของสนุกกับการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดกันนะครับ ก็คือเรื่องของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เราต้องรู้จักว่าเกมเบ็ดเตล็ดเบ็ดเตล็ดเนี่ยคืออะไร นะครับ เราจะเห็นว่า หน่วยที่เจ็ดเนี่ยจะลงปฏิบัติอีกแล้วนะครับ แล้วเป็นเรื่องของการเล่นเกมด้วยนะครับ ซึ่งนะเด็กๆก็คงจะเสียดายนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเปิดแบบ ออนไซต์ปกติได้ที่เรามาเรียนเป็นปกติเราเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของกฎกติกาการเล่นก่อน จุดมุ่งหมายของการเล่น ถ้ามีโอกาสนะครับครูจะพาพวกเราลงเล่นแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน นะครับเนื้อหาสาระของการเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็จะมีหนึ่งเลยนะครับสิ่งสำคัญที่พวกเราจะต้องรู้จักเลยก็คือความหมายของเกมเบ็ดเตล็ดนะครับตัวนี้ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับเราต้องรู้ว่าเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยคืออะไร นะครับอะไรเป็นเกมเบ็ดเตล็ดบ้าง นะครับตัวที่สองนะครับเราเล่นเกมแล้วเนี่ยทำไมเราถึงได้เรียนเรื่องของการเล่นเกมเพราะว่าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันมีประโยชน์ นะครับประโยชน์ของการเล่นเกมเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะเรียนรู้กัน นะครับว่าเล่นเกมเราได้อะไรนะครับนะแล้วตัวที่สามนะครับการปฏิบัติตนในการเล่นเกมอันนี้คือข้อสำคัญเนาะนะครับว่าเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในการเล่นเกมในแต่ละครั้งนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเกมเบ็ดเตล็ดนะครับเป็นตัวอย่างที่เขาให้เรามานะครับเยอะเลยนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเกมเลยนะครับเห็นไหมครับนะเราจะมาทำความรู้จักกันทีละเกมนะครับนะอ่ะทีนี้เราไปดูหัวข้อแรกกันเลยนะครับสำหรับการเรียนของเราวันนี้ก็คือเรื่องของความหมายของเกมเบ็ดเตล็ดนั่นเองนะครับ เกมเบ็ดเตล็ดคืออะไรนะครับเรามาทำความรู้จักกันเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยก็คือเกมที่มีกติกานะครับการเล่นแบบง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับสร้างความขบขันและสนุกสนานให้กับผู้เล่น ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในเรื่องของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยเบ็ดเตล็ดเนี่ยนะครับก็คือลักษณะทั่วไป นะครับเราจะมองว่าอะไรเป็นเกมเบ็ดเตล็ดบ้างเนี่ยเราก็ดูง่ายๆเลยนะครับว่ากฎกติกามันจะง่าย นะครับถ้าเป็นกีฬานะครับถ้าเป็นกีฬาเนี่ยมันจะมีกฎกติกาค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้คือกติกามันจะค่อนข้างเยอะกฎจะค่อนข้างเยอะมาก แต่ถ้าเป็นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยเกมเบ็ดเตล็ดกติกามีน้อยครับข้อสองข้อเองนะครับมีจุดมุ่งหมายแค่นี้นะครับวิธีการเล่นแค่นี้นะครับกติกาจะบอกไว้น้อยมากนั่นคือเกมเบ็ดเตล็ด นะครับเพราะฉะนั้นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยนะครับเด็กๆที่เราจะเคยเล่นการเล่นชักเขย่อนะครับนะเล่นยิงบอลนะครับหรืออาจจะเป็นกระต่ายขาเดียวนะขาเกอะไรก็ตามที่เราเล่นกันมาตั้งแต่ตอนป หนึ่งเนาะมอนซ่อนผ้านี่ก็จะเป็นการละเล่นพื้นบ้านนะครับก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นเกมเบ็ดเตล็ดด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่มีกติกาง่ายๆอะไรก็ตามที่เป็นเกมที่มีกติกาง่ายๆเนี่ยถือว่าเป็นเกมเบ็ดเตล็ดหมดเลยนะครับนะหรืออาจจะเป็นเกมผีน้อยกับนางฟ้านะครับนะหรืออาจจะเป็นพ่อมดแม่มดตามหาเด็กพวกนี้เป็นเกมเบ็ดเตล็ดหมดเลยเพราะว่ากติกาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเกมเบ็ดเตล็ดเน้นอีกครั้งนะครับเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยคือเกมที่มีกฎกติกานะครับเน้นตรงนี้นะครูเน้นไว้ให้นะนะครับง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับอันนี้คือเกมเบ็ดเตล็ด นะครับจากความหมาย นะครับ ต่อไปเราไปดูหัวข้อต่อไปนะครับจากความหมายแล้วเรามาดูต่อไปคือเรื่องของประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เห็นไหมว่าทำไมเราถึงได้เรียนในเรื่องของ การเล่นเกมเบ็ดเตล็ด หลายๆคนบอกว่าโอ้เล่นเกมนู่นนี่นั่น เล่นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เกมที่เล่นในโทรศัพท์มือถือ ไม่ได้เล่นในคอมนะครับนะไม่ใช่เล่นเกมคอนโซลที่ต่อกับทีวี ตัวนี้เป็นเกมที่เน้นเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับนะเป็นเกมที่เน้นเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการเล่นเกมเนี่ยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เด็กๆก็จะเห็นว่าหนึ่งเลยก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับนะเพราะว่าเกมที่เราจะเล่นเนี่ยเกมเบ็ดเตล็ดที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะครับ เป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยได้เคลื่อนไหวร่างกายนะครับ พอเราได้เคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยก็เท่ากับเราออกกำลังกายนะครับเลยเกิดผลก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นะครับ นอกจากนั้นแล้วข้อที่สองประโยชน์บอกว่าทำให้เราจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับ เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ เพราะเวลาเราเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยนะครับ เกมต่างๆที่เราจะได้เล่นกันเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน เราได้เล่นแข่งกับเพื่อนนะครับ เราได้เล่นสร้างความสนุกสนานเกิดขึ้นทำให้จิตใจเราร่าเริงแจ่มใสนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ย การแข่งขันหรือการเล่นเกมเนี่ยนะครับ จะต้อง เล่นกันเป็นเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับ เล่นกันหลายๆคนนะครับ ยิ่งเรามีกลุ่มกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยมันต้องอาศัยความสามัคคี เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสามัคคีกับเพื่อนนะครับ เกิดความรักความสามัคคีกันในหมู่คณะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ได้จากการเล่นเกม นะครับ ส่วนข้อที่สี่ นะครับ ข้อที่สี่เนี่ยจะบอกว่ามีน้ำใจนักกีฬานะครับทำให้รู้จักแพ้นะครับ รู้จักชนะนะครับ แล้วก็รู้จักการให้อภัยกัน นะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็นการแข่งขันอย่างหนึ่งเนาะสนุกสนานนะครับ แพ้เราก็ต้องยอมรับผลนะครับ ชนะเราก็ไม่เยาะเย้ยฝ่ายตรงข้าม หรือถ้าเกิดมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นก็รู้จักการขอโทษกันให้อภัยกัน อันนี้คือผลที่ได้จากการเล่นเกมนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้านะครับ บอกว่าประโยชน์ข้อที่ห้าเนี่ยฝึกให้เราเป็นคนมีระเบียบวินัย นะครับ ยอมรับนะครับกฎกติกานะครับ เวลาเราเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า มันจะมีกฎกติกาอยู่ ถึงแม้มันจะมีน้อยก็ตามนะเบ็ดเตล็ดเนี่ยเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยกติกามันมีน้อยก็ตามนะครับ แต่ว่าเราจะฝึกตรงนี้ในการปฏิบัติตามกฎกติกาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันฝึกเรื่องของระเบียบวินัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าโอ้ยเราเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลย ไม่จริงนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยมันมีประโยชน์แฝงนะครับ มีประโยชน์จากการเล่นเนี่ยแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์จากการเล่นนั่นเองนะครับ เราไปดูต่อนะครับ ข้อต่อไป นะครับ ต่อมานะครับ นะในการจะเล่นเกมเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราต้องมาดูว่าการปฏิบัติตนในการเล่นเกมเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างเห็นไหมครับการปฏิบัติตนในการเล่นเกมเนี่ยตรงเนี้ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ให้เราเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนจะเล่นเกมเนาะนะครับสิ่งแรกเลยนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยในการปฏิบัติตนเนี่ยก็คือเราจะต้องอบอุ่นร่างกายนะครับก่อนเล่นเกมนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาที นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญเลยเนาะการอบอุ่นร่างกายเนี่ยทุกครั้งนะ เราเรียนกันตั้งแต่เทอมที่แล้วนะครับว่าก่อนออกกำลังกายเราก็ต้องอบอุ่นร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยอย่างที่ครูบอกไปว่าขั้นต้นว่ามันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยมันฝึกเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายก่อนเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายเนี่ยเราก็ต้องอบอุ่นร่างกายนะครับทุกครั้งก่อนเล่นเกมนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนจะเล่นเกมนะครับครูจะให้เรา อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับโดยการใช้ท่าบริหารร่างกายที่เราเรียนไปแล้วก็ได้นะครับบริหารคอนะครับบริหารเอวบริหารเข่าบริหารข้อเท้านะครับบริหารข้อมือ นะครับต่างๆตรงนี้บริหารหัวไหล่นะครับก็ให้เราทำตรงนั้นเป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่จะเข้าเล่นเกม นะครับถ้าเปิดเป็นปกตินะครับเพื่อ เรียนปกติที่ชั้นเรียนเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยนะพวกเราก็จะมาเรียนกับครูที่โรงพละนะครับเราก็จะมาเตรียมพร้อมร่างกายกันก่อนแล้วค่อยเข้าสู่เนื้อหาของการเล่นเกมเพราะนั้นเห็นเลยนะครับว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยต้องเตรียม นะครับร่างกายให้พร้อมนะครับคือการอบอุ่นร่างกายไว้ก่อน ข้อที่สองนะครับเราจะต้องเตรียมสถานที่นะครับก็คือสภาพพื้นที่และอุปกรณ์ในการเล่นเนี่ยจะต้องตรวจสอบนะครับว่ามันพร้อมไหมใช้งานได้หรือไม่นะครับข้อแรกเลยเนี่ยพูดถึงเรื่องของสถานที่เนาะสถานที่ที่เราควรจะเล่นเนี่ยก็อาจจะเป็นโรงโรงยิมโรงพละก็คือมีสถานที่โล่งๆกว้างๆนะครับพื้นเรียบๆนะครับถ้าเกิดเราไปเล่นบนท้องถนนเนี่ยพื้นมันขรุขระเนี่ยเวลาเราล้มไปทีนึงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิดอันตรายได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเลือกสถานที่ให้เหมาะสมโล่งกว้างนะครับนะปลอดภัยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับสำหรับการทำกิจกรรมไม่เอาอุปกรณ์ที่ชำรุดแล้วมาเล่น นะครับหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดอันตรายเช่นอุปกรณ์ของมีคมมีดกรรไกรหรือฟุตเหล็กต่างๆพวกนี้ถ้านำมาใช้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเราได้เพราะนั้นต้องเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับนะจากข้อแรกเนาะเตรียมร่างกายนะครับข้อที่สองบอกว่าเตรียมนะครับ อุปกรณ์นะครับต่อมาข้อที่สาม ในข้อที่สามเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของการเล่นเกมตามกฎกติกา นะครับเราจะไม่โกงนะครับเราจะต้องเล่นตามกฎกติกานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่าประโยชน์เนี่ยนะทำให้เรามีระเบียบวินัยเคารพกฎกติกานะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องเล่นตามกฎกติกาถ้าเกิดเราไม่เล่นตามกฎกติกาเนี่ยเราเป็นคนขี้โกงเนี่ยเพื่อนก็จะไม่อยากเล่นด้วยนะครับเราก็จะชนะอย่างเดียวมันไม่ชนะหรอกครับเราโกงเขามันไม่ถือว่าไม่ชนะนะครับเพราะนั้นเราต้องฝึกนะครับตรงนี้เพราะว่ากติกาในการเล่นเกมตรงนี้ก็ถือว่ามีไม่เยอะเลยนะครับมีไม่เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับพวกเราก็ต้องเล่นตามกฎกติกานี่คือสิ่งสำคัญ นะครับต่อมานะครับข้อควรปฏิบัติอีกหนึ่งข้อหนึ่งก็คือข้อที่สี่ตรงนี้บอกว่าเรื่องของสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดรัดกุม นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเล่นเกมในชั่วโมงพละเนี่ยเราจะแต่งกายในชุดพละทั้งผู้ชายและผู้หญิงเห็นไหมว่าผู้หญิงก็จะมาใส่กางเกงนะครับเป็นกางเกงวอร์มขายาวไม่ต้องกลัวกระโปรงเปิดใช่ไหมนะครับใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับนะคุมขาคุมเข่าเอาไว้นะครับเวลาหกล้มไปทีเนี่ยกางเกงมันก็จะช่วยนะครับบรรเทาอันตรายได้ นะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวกในการใส่กางเกงนะครับนะเพราะฉะนั้นเสื้อผ้านะครับก็ต้องแต่งให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะสังเกตไหมนะว่าการแต่งกายนะนะครับนักกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยเขายังแต่งกายไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมนะบางประเภทใส่ชุดเกราะหนานะครับบางประเภทเนี่ยแขนเสื้อแขนสั้นนะครับนะเสื้อกล้ามมาเลยนะครับบางประเภทใส่กระโปรงได้บางประเภทไม่ใส่กระโปรงก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับแล้วก็ที่ทางที่ดีก็คือสวมใส่เสื้อผ้ามิดชิดรัดกุมนะครับ นะและสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับตรงนี้ นะครับก็คือ ไม่เล่นรุนแรงและไม่แกล้งเพื่อน นะครับเวลาเล่นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างก็มีแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราเจตนาแกล้งเพื่อนทำให้เพื่อนบาดเจ็บเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับไม่ควรทำ นะครับเราต้องเล่นกันแบบพอประมาณนะครับไม่เล่นรุนแรงเกินไปแล้วก็ไม่แกล้งเพื่อนเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะเกิดอันตรายนะครับอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดอยู่แล้วเนาะเพราะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเราเรียนกันไปถึงสามหัวข้อละนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของความหมายของเกมเบ็ดเตล็ดนะครับตัวที่สองเราพูดถึงเรื่องของประโยชน์และสามวันนี้ก็คือเรื่องของการปฏิบัติตนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยที่เราได้ดูคลิปอยู่เนี่ยนะครับเราเรียนกันสามเรื่องนะครับเรายังไม่ได้เล่นเกมนะครับวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมหนึ่งเรารู้จักแล้วว่าเกมเบ็ดเตล็ดคืออะไร นะครับสองเรารู้แล้วว่าเราเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเรามีได้ประโยชน์อะไรบ้างและสามข้อควรปฏิบัติซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะนำไปใช้ในสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันเนี่ยเราจะเรียนเกมเบ็ดเตล็ดเกมที่หนึ่ง วันนี้ยังไม่บอกว่าเป็นเกมอะไรนะครับและเดี๋ยวพบกันในสัปดาห์หน้าเราจะมาเล่นเกมพร้อมกันนะครับวันนี้ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันสัปดาห์หน้าพร้อมกับเกมเบ็ดเตล็ดเกมที่หนึ่งนะครับวันนี้ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ